สวัสดีค่ะ แม่แอลจากช่อง Jolly Roger Farm นะคะ วันนี้งานเข้าแล้วงานเข้า <laughs> วันนี้จะพาทุกคน ไปปิดน้ำนะคะ ไปปิดน้ำ น้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะ น้ำเข้านาเนาะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวกำลังจะสุกแล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจให้แม่แอ้วกันค่ะ <laughs> สำเร็จหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วงานนี้มันเป็นงานผู้ชายเนาะ การปิดน้ำปิดอะไรนี่เนาะ แต่ว่ามาดูว่าแม่แอ้วจะทำได้ไหมนะคะ ไปดูกันค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่แอ้วด้วยนะคะ ถึงแล้ว ตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม นาแม่แอ้วรกมากทุกคน ไม่ได้มาตัดหญ้าเลย นี่ท่ออยู่ตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ย ในท่อ เห็นไหม เนี่ย มาดูว่าเราจะสำเร็จไหมนะ เอา โตโร่ โตโร่ไปลุยข้าวทำไมล่ะลูกขึ้นมา แม่แอ้วต้องเอาดิน ใส่กระสอบนะ แล้วก็ เอาไปปิดตรงท่อปากท่อตรงนั้นนะคะ นี่ปากท่อ ตรงนั้น ลุยกันเลย ได้แค่นี้ค่ะทุกคน ผลงานของแม่แอ้ว แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนาะ นี่น้ำไหลน้อยแล้วตรงนี้นะ ตรงนั้นน้ำยังแรงอยู่ อ้าว ผู้ช่วย ผู้ช่วยเป็นกำลังใจมาช่วยแล้ว มาช่วยแม่แล้ว เอ้า มาก็มาสองตัวเลย อาบน้ำเหรอ อาบน้ำ ไม่ดูจูลู จูลูก็มาช่วยเป็นกำลังใจ นี่ เดี๋ยวค่ะ นี่เอาให้ดู เนี่ย น้ำยังไหลน้อยๆ อันนี้โอเคนะ มันก็ชะลอน้ำได้อยู่ระดับหนึ่ง แต่อันนี้น้ำไหลแรงเลย อันนี้ไม่ได้ แต่ว่าเหนื่อยแล้วทุกคน ขุดดินไง มันต้องแรงผู้ชายเนาะ มันเหนื่อย เหนื่อยมาก เอาเท่านี้แหละ กั้นได้เท่าไหนก็เท่านี้นะคะ